สีลังวิโสทะเย
สาธุสา ธุอาราคาโสเวนะ
สมาธิยามิ
มุสา
โนเนสัง จะจตุเวสติสหาเต ยสสะ เลอาทะขอัญญา เกทายะ ยะเพ ตยงอากังธมานา ส ทังตาเอตังมังคลมต
โอเค เรียบร้อย
รายาจนาสันตุสัพพโส เม รักขันตุปายโก นิสา ชามหานุภาวะโน เนสัง นิ สัมปันโน เนสังสยังปันโนภวังวิรัตติตายติเกภวานิยุคานิโหติเตทังกินายะ ในทังพิโพเตระตนังปณิทังเอเตนะ ภะโส ในสัพพะเคราะห์ตัวใดๆก็ให้เกิด
ของพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์
ปรารถนาจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จทุกประการ เทอญ สาธุ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทโธ
นะโมโพธิสัตโต
มหาคุโน
หังโพเชมิ
สิทธิลาโภ
สิทธิลาโมพุทธายะ
อิสวาสุติ
อิสวา
ตรงบาง
เทียนเนี่ยเอา
ใหม่จะ
ได้มีลูกก็
ขยับให้ นายอำเภอปักช้ากับคุณ
ที่ท่านได้ให้เกียรติ มาร่วมพิธีตั้งแต่หัวค่ำจนเที่ยงคืน ในโอกาสนี้ด้วย แล้วก็เจริญพรขอบพรให้เรียบร้อยแล้วแหละขอบคุณท่านนายได้ซื้อใหม่ลูก นะ
Dakkhiṇā padakkhiṇāni aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabba
ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านทุกคนในปีใหม่นี้ทางวัดไผ่พัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษได้ร่วมกับอำเภออันลงเวงจังหวัดอุดรมีชัยประเทศกัมพูชา สวดมนต์ข้ามปีทำความดีข้ามพศเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศ งานก็ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยและก็ดีงาม ในโอกาสปีใหม่นี้ก็ขออำนวยพรให้พี่น้องญาติโยมชาวไทยและชาวกัมพูชา จงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บอย่าเบียดเบียน นึกและคิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยคุณธรรมแล้ว ก็ขอให้ความคิดความนึกนั้นจงเป็นผลสำเร็จจงทุกประการทุกท่านเทอญ